แม่ไม่ใช่ป๊าป๊า
ปิงปิ ง
ป๊าป๊าแล้วอะไรแบบนี้วะ
โอ้แม่มาแล้วค่ะ
แม่ไม่ใช่ป๊าป๊า
กลับบ้านไหม
พี่บ้าน
กลับไหม
จัง
<laughs> ไม่
ใจ
ดีโอ้ดีเดี๋ยวดีใจ
เฮ้ยดีใจอะ
เออคิดถึงแม่ไหม
ยิ้มแม่
มากไหม
ดา
รักแม่ไหม <laughs> ดีใจเหรอคะ เอออ่ะจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บแม่ก่อน
ว่าหัน ป๊าป๊าแล้วนะพ่อพ่อพ่อ
อ่ะหอมแก้มหอมแก้ม
ป๊าป๊า
วันนี้ป๊าป๊า
หอมแก้ม
เจ้า
เออมาป๊าป๊ามาแล้ว เดี๋ยวไปหาป๊าป๊าเนาะ
อู้
โอ้อุ้มอุ้มอุ้ม
อืมอืม
มามา ดีใจเหรอคะ
จัก
กลับบ้านเนาะ
อืม
โอเค
อืม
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 ด้วยเหรอ
เอาจะเอากระเป๋าไปด้วยเหรอคะ
ไม่
เอา
จะเอาเป็นอย่าง
จะไปเอาดอกไม่หลายอย่าง
ของเล่นอยู่ข้างบนเยอะแยะมาก
ข้างบนเยอะ
เอา
อ่าไหนพูดก่อนเพพี่จะกลับบ้านค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะก่อน
จ้า
จุ๊บจุ๊บด้วย โอ้ยไหนยิ้มหวาน ยักคิ้ว โอ้ยรักแม่ไหม
ด้า อืม
โอเค
อ่ะ
เอา โอ้ย จะเอาหลายเถอะไข่
อืม
มาเด้อพิงพินเด้อ
อืม
เออฉันบอก มาเด้อพิงพินเด้อ
นอ
กลับบ้านเด้อ
อืม
กลับบ้านกับแม่นุ่นนะคะ
จ้า
โอเค เก่งจังเลย
ปู
เอาตังค์ไปซื้อหนมไหม
นม จับนม
ตังค์ หนม
อืม
กลับบ้านหาป๊าป๊าเนาะ ไหนเรียก
ป๊า
พ่อ
ป๊าเด็ก
หว่าแม่
แม่ นม
ป้า
จำ
ตังโอตังยี่สิบบาท
อา จำ
ซื้อหนมเหรอคะ
ตา
อาจารย์เก็บไว้ก่อนนะคะ
อา
จ้า เก็บก่อนเนาะ
อืม อืม
เอาไม่เก็บหรอ เอาไปซื้อหนมนะ
นม
จ้า หนูไม่ง่วงเหรอคะ หนูกินนมหนูกินนมยังไหน
ปู ปู
ไม่ใช่ปู่ค่ะ ปู่เหรอคะ ไหนปู่ หือ ไม่ใช่ปู่นี่
ดูจ้า
อ๋อทูจ้าอ๋อ ใบฮอตเงิน เราพี่พินคิดว่ารูปรูปในเงินน่ะเป็นปู่ ปะน้อยนี่น้อยโอ้ยได้ตังค์ละฟ้อนสวย สวยมาก
อ่า
อ๋อเป็นยังไงบ้าง ร้องเพลงเหรอคะ
เจ้าดู
อ่ะร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย
โอ เออ
เออโอฮะโอฮะโอฮะโอ
อี
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม
บัม อีไอ
E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม
บัม จิมบัมเร็ว
ถึงบ้านแล้วว้ายเก่งจังเลย ว้าย ไหนนู่นบ้านอยู่นู่น ถึงแล้วเหรอคะ
อืม
เก่งจังเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน เออ ถึงบ้านแล้ววะสัน นี่ไงพี่พิน บ้าน ถึงบ้านแล้ว
เร็ว บัมเร็ว
เออถึงบ้านแล้ว ป๊าป๊าอยู่ไหนนะ
นี่
นี่อุอายคิดถึงป๊าป๊าไหม
อืม เอา
เอา
อืมอืม โอโออีอี เอา
เอา บีบแต่เรียกป๊าป๊า ป๊าอยู่ไหนนะเรียกป๊าป๊าก่อน ไหนเรียกป๊าป๊า
อีกา
เออป๊าป๊ามาแล้วเอาเข็มขัดได้ไหมปลดให้ ป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ามาแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะทำอะไรคะ
ถึงบ้านแล้วมันว่า
อ่ะบอบบอบบบบบ
บับเร็ว
นะ
เออถึงบ้านแล้ว ปล่อยที่ไหนปล่อยที่ไหนปล่อยปล่อยไป
อัดปล่อยปล่อยแล้วแม่เก็บไปซื้อขนมให้เนาะ
โอเคไหม ร้อน
ร้อนพระพุทธแดด เนาะเลยมูไปแล้ว